จับจองทำเลกางเต็นท์ แหลมสน
การเต้น แข่งนอน เตรียมสร้างป้ายไว้ใหม่
สร้างใหม่
ไปในคืนนี้ เป็นคืนที่สร้างเตา
ซื้อมาใช้คุ้มเลยอ่ะ เออ ซื้อมา3,000กลาง10 วันแล้วก็เข้าคุณแล้วถ้าเรานอนโรงแรมวันละ300สมมติ
ใช่ โรงแรมมันต้องเป็นอย่างนั้น
เออ เนี่ยผมคิดอย่างนั้น
โรงแรมนี่ ไม่ค่อยมีสิทธิ์เลือกนะ
เออ
ไอ้ที่ไม่อยากจะไปนอนก็ต้องนอนบางทีมันเต็มอ่ะ
มันเต็ม
ไอ้นี่ต้องมีสิทธิ์เลือกนะเนี่ย
ใช่
อยากตากลมก็ไปริมทะเลไม่อยากตากลมก็ขึ้นบนเขา
เนี่ยอย่างเงี้ยโรงแรมคิดกี่ตังค์เนี่ยถ้าเรานอนโรงแรม
ใช่ครับ
คืนหนึ่ง2,000 ถึง 5,000 บาท
สองพัน
คืน2,000
ได้นี่เรา
ถ้าอยู่ตรงนี้ฟรี
ฟรี ดีไม่ดีพระเลี้ยงข้าวอีก
เลี้ยงข้าวอีก
ตอนเช้า
นี่ไงมาอีกแล้วลุงคนนั้นน่ะ ไปตะกี้นี่เองเนี่ยกลับมาอีกแล้ว
อ๋อนี่เหรอ
อ่า ไปตกเคย
ตามไปดูนะครับ แล้วเราก็จะไปสัมภาษณ์เขา เออ
ไปดูดิ
อ้าวมาดูหน่อยครับ
ครับเอาเลยครับ
ทำอะไรอยู่
เคยครับเคยทำกะปิ
หาเคย
ครับ
เอาไปทำอะไรครับ
ทำกะปิครับ
เหรอ อ๋อได้เคยนี่เอาไปทำอะไรก่อน
ต้องเอาไปหมักเกลือก่อนครับ
หมักเกลือ
หมักเกลืออีกสองคืนแล้วก็เอาขึ้นทำให้แห้งแล้วเอาตากแดด
อ๋อ
แล้วก็ไปตำอีก
ต้องตากแดด
ครับ
สักกี่แดด
ตากแดดให้แห้ง
เหรอตากจนแห้ง
ครับ
อ้าวแล้วถ้าเกิดฝนตกอ่ะ
เอาฝนตกก็ต้องเก็บมาอัดไว้ก่อนอัดให้แน่นก่อน
อัดเกลือเนี่ยนะ
ก็อัดไว้ในกระป๋องอะไม่ต้องไปใส่เกลือแล้วครับเพราะเกลือใส่ไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เอากระมังเอาอะไรอัดไว้ก่อนอัดไว้ให้มันแน่นหมายมันจะ
ครับ ครับ ครับพอตากแดดแห้งเสร็จแล้วไปใส่โอ่ง
ครับ ครับ บางทีมันถ้าว่า <coughs> มันไม่มีแดดเนี่ยเราต้องเอาเกลือน้ำออก
อ๋อ
น้ำออกก่อน
แล้ว แล้วหลังจากตากแดดแห้งแล้วกี่วันอ่ะหมักไว้กี่วัน
ครับ2 วันครับ
หมักต่ออีก2 วัน
ถ้าแห้งแล้วก็เอาตำได้เลยครับ
ตำเลย
ตำปิดแล้วครับ
อ๋อตำแล้วก็มันจะกลายเป็นกะปิเลยเหรอ
ครับครับ
อ๋อเอาไปกินปรุงอาหารได้เลย
ได้เลยครับ
โอ้ง่ายเลยนะไม่ต้องใช้เวลาอะไรมาก
โอ้ ครับครับผม
ยังไม่กลับแก
ครับเป้
ยืนเรียกอะไรได้ไปเรียกกันบ้านโน่น
เออ
อ๋อ
แต่ปีนี้หายากครับ
ฮะหาเคยยาก
หาเคยยาก
แล้วเคยนี่มันอยู่ตามชายทะเลนี่เหรอ
ครับอยู่ชายทะเลครับ
อ๋อน้ำลึกไม่ได้
ก็น้ำลึกก็มีครับแต่ว่าคนมาลงไม่ได้
อืม เอาตัวนี้ดีกว่า
ครับ
อืม
ปีนี้เคยหายากเหมือนทุกปี
เหรอ มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
มันก็ เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศนะครับ
อืม
ครับไม่เกี่ยวว่าอะไรเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศเนี่ยมัน
<chuckles> เหรอ ครับแล้วกะปินี่เอาไปขายหรือกินเอง
เอาขายครับ
เหรอขาย
ขายบ้างกินเองบ้างเพราะว่า
เหรอ ขายแถวไหนอ่ะ
ขายอยู่แถวไอ้สะพานรักแขมนะครับ
อ๋อกิโลเท่าไหร่
กิโล230ครับ
130
ครับ
ไม่ผสมอะไรเลย
ไม่สมอะไรเลยครับ
กุ้งล้วนๆ
ปรุงล้วนๆประกันความสะอาดนี่
<chuckles> ครับ
เนี่ยต้องเอาไปลังเลือกอีก
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวออกหมดเลยทุกอย่างอ่ะไม่ให้มีอะไรเลย
อ๋อต้องไปเลือกให้เหลือแต่กุ้งอย่างเดียว
ปลาก็ไม่มี ครับให้เหลือไอ้นี่อย่างเดียวเนี่ย
โอ้ตายแย่เลยนะ
โอ้โห มันยากนะ
อืมยากเหมือนกัน
ครับยากนะ
ใช่ ไม่มีเครื่องมืออัตโนมัติ
ครับ ถ้าเราเอาไปโม่อะไรเอาไปโม่อะไรเนี่ยมันจะไม่เอาไปปรุงอาหารไม่อร่อย
อืมมันจะเละใช่ไหม
มันจะเละ มันจะเละครับ
อ๋อมันจะเละก่อนที่จะไปตำ
ครับ อย่างนี้เราตากแดดแห้งเราตำเลย
อืม
ถ้าว่าเอาไปโม่ไปอะไรเนี่ยมันจะปรุงอาหารไม่อร่อยมันจะเละ เดี๋ยวกลับแล้วกันเนี่ย เป็นเรื่องเนี้ย
แล้วที่เขาอยู่ตรงนู้นเขาตกปลาเหรอ
ตกปลาครับ
อืมได้ส่วนใหญ่ได้ปลาอะไรอ่ะ
มีปลาหลายอย่างครับปลาสากบางที่ปลาเล็กบางปลา
เหรอไม่ได้ปลาเก๋า
ปลาเก๋าปลาดุกด่างครับ
ได้หมดเลย
ครับหลายอย่าง
อืม
นี่มาปั่นอะไรครับแต่ปั่นจักรยานนะครับ
ปั่นจักรยานกับคนเกษียณ
อ๋อ
เกษียณอายุแล้ว
อย่างเยอะ
เออ60-70 ปีกัน
อ๋อ
<laughs> เรายังหนุ่มหน่อยๆ
หนุ่มหนุ่ม <laughs> ออกกำลังกาย
<laughs> เรายังหนุ่มหน่อยๆ ฮะ โอเค
ครับออกกำลังกายก็ ร่างกายแข็งแรงก็ ไม่หนุ่ม
ครับ
โอ้ยบางทีทั้งวันทั้งวันไม่ได้นะ
เหรอ
กลับก่อนแล้ว